ตัวสุดเก่งที่อยากให้ลองชิมว่าทีมภรรยาคุมชะตาชีวิตของกัปตันเลยนะครับ ก็คือ Renoa คนนี้ เริ่มแรกผมจะพูดถึงจุดเด่น จุดด้อยสรุป mechanic การเล่นคร่าวๆก่อนลงรายละเอียดเป็นข้อๆนะครับไกด์บางอย่างเนี่ยมันแค่แนวทาง ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยหรือให้ความรู้เพิ่มเติมที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและก็ตัวของผมเองด้วยเช่นกันสรุปความสามารถ Renoa นะครับ เป็นตัวละครทำ damage class Hunter ที่จะเน้นในการสร้างกระสุนปืน เอามา combo กับ skill อื่นๆ เพื่อทำ damage ได้แรงขึ้น เรียกได้ว่าสร้างกระสุนได้ตลอดแทบจะล้นมือ ถ้ามีเยอะขนาดนี้นะครับ ถือปืนกลไปเลยดีกว่า แล้วจุดเด่นของ Renoa เนี่ยครับ นอกจากจะสร้างกระสุนได้เรื่อยๆแล้วเนี่ย การวน combo ของตัวเองก็ไม่ยาก บวกกับถ้าเราไม่ใช้กระสุนในมือหลังจากจบ turn เนี่ยครับ Renoa จะ Extra Attack ตามกระสุนที่อยู่บนมือ ซึ่งบนมือของเราเนี่ยครับสามารถถือการ์ดได้สูงสุด สิบ ใบ ก็เท่ากับว่ามีกระสุน สิบ นัด สิบ ฮิตนั่นแหละครับ แถมยังมีความสามารถเลือกทิ้งการ์ดสองใบบนมือเพื่อเปลี่ยนเป็นกระสุน ฟังดูธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอกับศัตรูที่เอาการ์ดเอฟเฟกต์แย่ๆใส่บนมือที่จะทำให้เราโดน damage หลังจบ turn เนี่ย เพียงแค่ใช้การ์ดกุหลาบดำอันนี้ก็แก้ทางได้สบายเลยครับ เปลี่ยนเป็นกระสุนแม่งเลย แล้วก่อนเข้าเรื่อง mechanic การเล่นนะครับ ผมจะอธิบาย damage Extra Attack แบบคร่าวๆก่อนเลยนะครับ การโจมตีประเภท Extra Attack เนี่ยเป็น damage อีกประเภทหนึ่งที่สามารถนับได้ว่าเป็น damage ธาตุนั้นๆ ตามธาตุของตัวละคร แต่ว่าจะไม่ขึ้นคำว่า Weakness ถึงแม้ว่าจะโจมตีตรงกับจุดอ่อนของศัตรูนะครับ รวมถึงไม่ลดค่า Tenacity หรือความทนทานของศัตรูอีกด้วย แต่ว่าสามารถติดคริได้นะครับ และ Counter Attack ก็เป็นประเภทแบบเดียวกันเลยครับ ส่วน mechanic การเล่นก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือต้องมีกระสุนก่อน damage ถึงจะแรง ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดี แล้วถ้าเกิดว่ามีการ์ดสองใบนี้อยู่บนมือเนี่ยครับ แนะนำให้ใช้ Echo of Sorrow ก่อน เพื่อสร้างกระสุนตามด้วยกุหลาบดำ เลือกทิ้งการ์ดสองใบที่คิดว่ายังไม่ใช้ สร้างกระสุน สอง นัด หรือจะเลือกกระสุนก็ได้นะครับ มันจะเปลี่ยนกลายเป็น Extra Attack แล้วส่งกระสุนไปในสุสานต่อด้วย Ballad นะครับ บวก damage ตามกระสุนบนมือแล้วโจมตี ต่อด้วย Instant ทิ้งกระสุน หนึ่ง นัดเพื่อเพิ่ม damage แล้วก็โจมตีนะครับ ต่อด้วย Last-Ditch ใช้กระสุนบนมือทั้งหมดเพื่อเพิ่ม damage ให้แล้วก็โจมตีนั่นเองครับ ปิดท้ายด้วย Ego Skill หรือว่า Ultimate โจมตีศัตรูหนึ่งตัวพร้อมกับเรียกกระสุนใน deck และสุสานทั้งหมดขึ้นบนมือ แล้วก็กดจบ turn ให้ Renoa Extra Attack ต่อได้เลยครับ ส่วนจุดด้อยนะครับในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระสุนที่มีน้อย damage แรงไม่สุดแต่หลังๆก็ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเกิดว่าได้ Empany หรือว่าอัปเกรดการ์ดแต่หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของไม่มี skill ที่เรียกการ์ดโจมตีของตัวเองขึ้นมือแบบเมยลินหรือว่าลินมีการ์ด retain แค่ใบเดียวเท่านั้น เลยทำให้บางช่วงนะครับการทำ damage ติดขัดไม่สุดบ้าง ต้องรอจนกว่าการ์ดจะขึ้นมือ หรือต้องใช้ตัวละครที่ช่วยจั่วการ์ดนั่นเองครับบวกกับการ build การ์ดการ build deck นะครับจะเน้นไปที่การสร้างกระสุน ซึ่งมีโอกาสทำให้กระสุนล้น deck สูงมาก ต่อมาในส่วนรายละเอียดของ skill นะครับจะเริ่มจาก Echo of Sorrow ไล่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ Echo of Sorrow นะครับโจมตีศัตรูหนึ่งตัวพร้อมกับสร้างกระสุนหนึ่งนัดเอฟเฟกต์บนของกระสุนนะครับจะเป็นประเภทของ Exalt นะครับเมื่อใช้กระสุนจะสร้าง damage หนึ่งร้อย ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์และไม่สามารถใช้ได้อีก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้นะครับจะถูกทิ้งย้ายไปที่สุสานสุ่มโจมตีศัตรูหนึ่งตัว Extra Attack แปดสิบเปอร์เซ็นต์สามารถวนเข้า deck แล้วก็จั่วขึ้นมือได้อีกนะครับแล้วเมื่ออัปเกรดการ์ดนะครับใบแรกเนี่ยจะสร้างกระสุนเป็น สอง นัด ใบที่ สอง สร้างกระสุน สาม นัด หนึ่ง นัดนะครับขึ้นมืออีก สอง นัดจะถูกทิ้งไปจาก deck แล้วก็ย้ายไปที่สุสานใบที่ สาม สร้างกระสุน หนึ่ง นัด แล้วทิ้งกระสุนใน deck สอง นัด ใบที่ สี่ ไม่มี damage นะครับแต่ว่าจะสร้างกระสุน สาม นัด ใบที่ ห้า การ์ดใบนี้นะครับเป็นประเภท Outbreak of War จะอยู่บนสุดของ deck เสมอทุกๆการต่อสู้ สร้างกระสุน หนึ่ง นัดทุกๆ turn ต่อมาการ์ด Instant Judgment นะครับโจมตีศัตรูหนึ่งตัวถ้ามีกระสุนอยู่บนมือเนี่ยจะทิ้งไป หนึ่ง นัด แล้วก็เพิ่ม damage ให้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดการ์ดนะครับใบแรกเนี่ยเพิ่ม damage เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ และเพิ่ม damage จากการทิ้งกระสุนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับใบที่สองนะครับทิ้งกระสุนใน deck แล้วเพิ่ม damage ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใบที่สามนะครับ Exhaust เผากระสุน สอง นัดในสุสานจะโจมตีเพิ่มให้อีก หนึ่งฮิตใบที่ สี่ เพิ่ม cost เป็น สอง ถ้าใช้การ์ดจะโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าทิ้งนะครับจะสุ่ม Extra Attack สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูหนึ่งตัว ใบที่ ห้า ทุกครั้งที่จบ turn จะ Extra Attack ใส่ศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุด ต่อมา Ballad นะครับโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งและเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนกระสุนที่อยู่บนมือ เมื่ออัปเกรดการ์ดใบแรกนะครับจะเพิ่ม damage เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม damage จากการทิ้งกระสุนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ใบที่สองนะครับเรียกกระสุนจาก deck และสุสานขึ้นมือ สาม นัด ใบที่ สาม แปะ mark ตามจำนวนกระสุนบนมือ ใบที่ สี่ เพิ่ม damage Extra Attack ให้กับกระสุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ใบที่ห้านะครับเผากระสุนทั้งหมดในสุสานแล้วเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนกระสุนที่ถูกเผาไปนั่นเองครับต่อมาการ์ดกุหลาบดำนะครับเลือกทิ้งการ์ดสองมือบนใบแล้วสร้างกระสุนตามจำนวนที่ทิ้งไป เมื่ออัปเกรดการ์ดเนี่ยใบแรกเลือกทิ้งการ์ดสามใบบนมือแล้วสร้างกระสุนตามจำนวนที่ทิ้งไปครับใบที่สองนะครับใช้ได้ครั้งเดียวทิ้งการ์ดบนมือของเพื่อนทั้งหมดแล้วเปลี่ยนเป็นกระสุนการ์ดละสองนัดครับใบที่สามนะครับเลือกทิ้งการ์ดบนมือสองใบการ์ดข้อหนึ่งจะเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับการ์ดต่อไปครับใบที่สี่นะครับจั่วการ์ดสองใบแต่ถ้าบนมือเนี่ยมีกระสุนอยู่จะเพิ่มเป็นสามใบครับใบที่ห้าเป็นกระสุนบนมือทั้งหมดเป็น retrieve ถ้าการ์ดประเภทนี้ถูกย้ายไปสุสานนะครับจะเด้งขึ้นมือให้อีกหนึ่งครั้ง ต่อมา Last-Ditch นะครับเป็น Retain โจมตีศัตรูหนึ่งตัวทิ้งกระสุนทั้งหมดบนมือแล้วจะเพิ่ม damage ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนกระสุนที่ทิ้งไปครับต่อมา Echo Skill หรือว่า Ultimate โจมตีศัตรูหนึ่งตัว สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรียกกระสุนใน deck และสุสานทั้งหมดขึ้นบนมือครับต่อมาแนวทางการอัพการ์ดลบการ์ด Copy การ์ดนะครับการอัพการ์ดเนี่ยผมจะแยกเป็น สอง สายนะครับสายที่หนึ่ง Exhaust เผากระสุน แล้วทำไมต้องเผา เพราะว่าการ์ด Echo of Sorrow นะครับจะแนะนำให้อัพเป็น สอง ใบนี้สร้างกระสุน สาม นัด หรือว่าสร้างกระสุน หนึ่ง นัดทุก turn แต่ส่วนตัวนะครับจะแนะนำให้เลือกสร้างกระสุน หนึ่ง นัดทุก turn แล้วค่อย Copy การ์ดให้เป็นสร้าง สอง สาม สี่ นัดทุก turn อีกทีหนึ่งครับข้อดีของ build นี้เนี่ย Renoa จะสร้างกระสุนได้ตลอด สองถึงสาม นัด ถึงแม้ว่าการ์ด combo ยังไม่ขึ้นมือ Renoa ก็ยังทำ damage ได้ประมาณ หกร้อย เก้าร้อย ต่อ turn เลยครับโดยที่ไม่ต้องใช้กระสุนปล่อยให้ Extra Attack อย่างเดียวไปเลย เลยทำให้บางช่วงนะครับกระสุนล้นมือล้น deck ใช้ไม่ทันจั่วการ์ด heal buff โล่ของเพื่อนแทบไม่ได้เลยต้องเผาออกไปบ้างนั่นเองครับการ์ด Instant นะครับจะเลือกอัพเป็นใบที่ หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้ แต่ที่จะแนะนำนะครับจะเป็นใบที่ สาม เผากระสุน สอง นัดเพื่อเพิ่ม หนึ่งฮิตกับใบที่สี่นะครับเราไม่ใช้การ์ดใบนี้ปล่อยทิ้งให้ Renoa เนี่ย Extra Attack สอง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ การ์ด Ballad นะครับใบที่ หนึ่ง ก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าแนะนำจะเป็นใบที่ ห้า มากกว่า เผากระสุนทั้งหมดในสุสานและเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนกระสุนที่เผาไปนั่นเองครับ ต่อมากุหลาบดำนะครับใช้ได้ทั้งใบแรกเลย ไว้แก้ทางศัตรูที่เอาการ์ด debuff นะครับขึ้นมือของเรา หรือจะใช้ใบที่ สอง เน้นทำ damage เร็ว burst damage ศัตรูก่อนก็ได้ครับ ต่อมาการ์ดที่จะให้ก๊อปปี้นะครับจะเป็น Echo of Sorrow สองถึงสาม ใบ แล้วก็กุหลาบดำเลยครับ ต่อมาสาย Extra Attack นะครับ อัพ Echo of Sorrow สร้างกระสุน หนึ่ง นัดทุก turn ส่วน Instant นะครับจะเป็นใบที่ หนึ่ง หรือ สี่ ส่วน Ballad จะเป็นใบที่ สี่ นะครับ ส่วนกุหลาบดำจะเป็นใบที่ หนึ่ง หรือ ห้า ก็ได้เลยครับ การ์ดที่จะ Copy นี่ก็เหมือนเดิมเลยครับผม แล้วการ์ดที่ควรลบก็จะเป็น สาม ใบนี้เลยครับ ต่อมาของสวมใส่แล้วก็ Memory Fragment แนะนำนะครับ Memory Fragment ที่จะแนะนำนะครับ เซตแรกเนี่ยจะเป็น Executioner ถ้าใส่ สอง ชิ้นเนี่ยจะเพิ่ม crit damage ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เซตสองเป็น Blackwing นะครับใส่ สอง ชิ้นเนี่ยเพิ่มโจมตีให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนเซตที่สามนะครับเลือกได้เลยครับว่าอยากเน้นค่าอะไรเพิ่มเติมให้อีก หรือจะใช้อีกบิวหนึ่งก็ได้นะครับจะใช้เป็นเซต Void ก็ได้เซตสองเป็น Executioner ก็ได้ครับแต่เซตเนี้ยจะต้องเผากระสุนก่อน หนึ่ง ครั้งเพื่อเอา damage Void สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ด้วยนะครับแล้วออฟหลักที่ควรหานะครับในส่วนของสร้อยเนี่ยจะเป็น crit rate crit damage โจมตีเปอร์เซ็นต์ส่วนแก้วจะเป็นวอยหรือโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ส่วนปีก Imagination นะครับเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ส่วนออฟรองก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมเป็น crit rate crit damage โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Extra Attack นะครับที่ให้เน้น crit rate เป็นส่วนใหญ่ก็เพราะว่า node สุดท้ายของ Renoa เนี่ยครับต้องมี crit rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถึงจะบวก damage กระสุนให้เพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาในส่วนของสวมใส่นะครับอาวุธเนี่ยจะใส่เป็น Second Method เพิ่ม damage Extra Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนชุดก็ใส่ได้ตามต้องการเลยครับของประดับก็จะเป็น Dimensional Q เมื่อใช้การ์ดนะครับจะเพิ่ม damage ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ต่อมาทีมแนะนำนะครับเนื่องจาก Renoa เนี่ยไม่มี skill ที่ช่วยโจการ์ดตัวเอง หรือกระสุนล้นมือจนหาการ์ดตัวเองไม่เจอเนี่ยทีมที่เหมาะกับ Renoa มากๆจะเป็นทีมนี้เลยครับ Renoa ตัว sup ก็จะเป็นเนียแคสเซีย หรือมิกะเรก็ได้ครับส่วนตัวโล่เนี่ยจะใช้ตัวไหนก็ได้เลย หรือจะเล่นเป็น Renoa เนียเรก็ได้ครับ damage สุดแต่ว่าเสี่ยงตายหน่อย หรือถ้าไม่มีเนียเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมิกะแทนเป็นตำแหน่ง sup หลักไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ใช้ตัวอื่นต่อแทน ต่อมา potential นะครับเอา node ใหญ่ก่อนเลยนะครับเมื่อเข้าสู่ Chaos เนี่ยมีโอกาสได้ Epiphany Rare Card หนึ่งใบ node ที่สองนะครับเพิ่ม damage กระสุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Extra Attack กระสุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ node ที่สามนะครับเพิ่ม damage ให้กับ Extermination ห้าเปอร์เซ็นต์และถ้า crit rate ของ Renoa มีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะเพิ่ม damage ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ node ที่ สี่ เพิ่ม damage กระสุน ห้าเปอร์เซ็นต์และถ้า crit rate ของ Renoa มีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมา node เล็กนะครับ basic card ทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสามารถให้ สองเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ basic card ก็คือการ์ดสามอันแรกของทุกตัวละครเลยครับต่อมา Natural Card ทั้งหมดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสามารถให้ ส สองเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ Natural Card ก็คือการ์ดที่เราได้จาก Chaos นั่นเองครับ ต่อมา Unique Card ทั้งหมดจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสามารถให้ สองเปอร์เซ็นต์สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Unique Card คือการ์ดทั้งหมดของตัวละครอันนี้เลยครับ แล้ว node ที่เหลือนะครับจะเพิ่มเกี่ยวกับ stat เลยครับ จะเพิ่ม crit rate แล้วก็ crit damage ให้ครับ node แนะนำให้อัพเนี่ยจะเป็น node ใหญ่ทั้งหมด แล้วก็ต่อด้วย node Unique Card เพราะว่าจะเพิ่ม damage ให้กับกระสุน แล้วก็ node ที่เพิ่ม stat อย่าง crit rate แล้วก็ crit damage ครับ ต่อมา Manifest Ego นะครับ อี หนึ่ง เนี่ยการ์ด Last Ditch จะเพิ่ม damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนกระสุนที่ถูกทิ้งไปครับ อี สอง เนี่ยทุกครั้งที่สร้างกระสุนครบ สี่ นัด จะสร้างกระสุนแบบ final ขึ้นมา หนึ่ง นัด ที่จะสร้าง damage ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์และ Extra Attack เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ครั้งนั่นเองครับ อี สาม เนี่ย Ultimate จะเพิ่ม damage ให้อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อี สี่ นะครับทุกครั้งที่ทิ้งกระสุนเนี่ย Renoa จะได้ลด Resolve หนึ่ง stack สูงสุดที่ สี่ นะครับเพิ่ม damage ให้ Renoa สิบเปอร์เซ็นต์ระบับนี้จะหายไปทุกครั้งที่สับ deck ใหม่นะครับ อี ห้า นะครับเพิ่ม Level Potential Basic Card Natural Unique ให้ สาม หน่วย อี หก นะครับทุกครั้งที่จั่วได้กระสุนเนี่ยจะสุ่มศัตรูหนึ่งตัวโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคนที่ชอบ Renoa มากอยากปลด E ให้นะครับ E ที่ผมจะแนะนำนะครับจะเป็น E ที่ สอง แล้วก็ E ที่ สี่ เลยครับซึ่งจะทำให้ตัวของ Renoa เนี่ยเก่งมากๆเลยเอาละครับก็จบกันไปแล้วกับการแนะนำตัวละครที่อยากให้ลองชิมนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นผิดพลาดตรงไหนไปบ้างก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ตัวของผมเองด้วยเช่นกันนะครับหรือถ้ามีตัวละครหรือว่ามีคอนเทนต์ไหนที่อยากให้ผมทำอีกเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปทำอย่างแน่นอน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก่อนจะจากกันทางช่องได้เปิดระบบสมัครสมาชิกสามารถสนับสนุนผมทุกๆเดือน แล้วก็รับสูตรเท่ๆไปใส่ด้านหลังชื่อของตัวเองได้เลยครับคุณจะโดดเด่นทั้งในคอมเมนต์และช่องแชทใน live stream อย่างแน่นอน แล้วก็มี Discord ของช่องเพื่อนๆสามารถเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเกมหรือได้แทบทุกเรื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าทำให้หมดแล้วก็ขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับซึ้งใจสุดๆไปเลย แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ